วิดัตสวัสดีครับ สาวกกีกี้ทุกคนนะ วันนี้ผมก็จะมาเฉลย quest รายวันของสำนักหัวซานนะ ซึ่งเป็นสำนักสันโดษนะครับ ก็ quest นี้น่าจะมีหลายคนที่ไม่เข้าใจวิธีการทำนะครับ มันอาจจะเป็นเคสเป็น quest ที่แบบง่ายๆสำหรับบางคนนะ แต่กับบางคนเขาอาจจะทำไม่เป็นแล้วอาจจะไปเสียเงินห้าตำกด ซึ่งมันก็หายากนะ บางทีอ่ะคนอุ้มอ่ะเงินอ่ะ วันนี้ก็เลยจะมาเฉลยนะครับ เควสนี้ก็คือเควสกระบี่คล่องห้าแสงนะ ซึ่งเราสามารถมารับ quest ได้ตรงนี้ เถียนหยวนซีนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้เลย ตรงแท่นกระบี่เร็วนะครับ ผมรับไปแล้ว พอรับเสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาคุยที่หันโยเทียนเนี่ย กดเข้ามาเลยนะครับ พอเรากดเข้ามาเราก็จะเจอแท่นดาวห้าแฉกนะครับ ซึ่งมันมีนัยยะของการทำ quest อยู่ ทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับอันดับแรกครับ กดที่ศิษย์พี่ใหญ่ทดลอง จริงๆ ถ้าเราอ่านให้เข้าใจนะ อ่านข้อความให้เข้าใจแบบไม่กดรีบรีบรีบทำ quest เนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่าอะไร มันจะมีเฉลยบอกอยู่แล้วนะครับ สถานที่นี้มีค่ายชื่อห้าแสง ต้องการเปิดใช้งานค่ายกลนี้ ต้องเปิดดวงตาค่ายตามลำดับดาวห้าแสง อ่า นี่มันมีเฉลยไปแล้ว แต่เราอาจจะไม่เข้าใจนะครับ เพราะงั้นผมจะมาทำให้ดู ข้าเข้าใจแล้ว ไป ไปต่อเลยครับ ทุกคนเห็น เอ็น พี ซี ที่เรารับ quest ไหม ศิษย์พี่ใหญ่ทดลองนะครับ หลังจากนั้นมันจะโชว์ quest ขึ้นมาให้เราคือ สี่ quest ตรงนี้ ฝึกฝนยุทธ ฝึกฝนจิตมาร ฝึกฝนว่องไว ฝึกฝนอ่านกระบี่นะครับ เขาให้เราทำ quest สี่อย่างนี้ให้จบ แต่มีเงื่อนไข เงื่อนไขที่ว่าก็คือเราจะต้องทำ quest ตามเส้นทางของดาวห้าแฉก เริ่มตั้งแต่ตัว เอ็น พี ซี ทดลองตรงนี้นะครับ ศิษย์พี่ใหญ่ทดลองนะครับ ตรงนี้โยงไปเส้นตรงไปเลย เดินมาเนี่ย เห็นไหมผมจะเดินไปเส้นตรงอ่ะ ตามแนวกระบี่ โยงมาเลย ก็กดคุยครับ อันนี้คืออะไร ข้าทดสอบสภาพจิตใจของเจ้าโจมตีมารกระบี่อยู่ในใจเจ้า อ่า quest มันจะสุ่มนะฮะ มันจะไม่เหมือนกันทุกวัน แต่ว่าการเรียง pattern การเรียง pattern แสงกระบี่แสงดาวอ่ะ แสงดาวค่ายกลอ่ะ จะต้องเรียงเป็น pattern เดียวกัน สังเกตไหมว่าจะมีลำแสงนะครับ พุ่งมาจากตัว เอ็น พี ซี ตรงนั้น มาหาลูกศิษย์ทดลองที่เราเพิ่งจบ quest ไป ตรงนี้ทุกคนจะงง บางคนจะไล่ไป ทำตัวนี้เสร็จปุ๊บ แล้วก็วนซ้าย วนซ้าย วนซ้าย จนครบสี่ quest จริงๆแล้วไม่ใช่แบบนั้น เราเห็นแสงพุ่งมาตรงนี้ สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือ เดินตามร่องของของดาวห้าแฉกตรงเนี้ยไขว้กันไปเรื่อยไขว้มา เอ็น พี ซี ตัวนี้ครับ ก็กดคุย ให้แสงมันมาตามร่องนะครับ เควสก็จะไม่ยาก อ่า นี่เดินเข้าค่ายกลแล้วก็ใช้ skill ใส่กระบี่ตรงกลาง ไม่ยาก เสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากช่วงนี้ แสงกระบี่เรียบร้อยครับ เมื่อเราผ่าน quest แสงมันก็จะลิงก์มาตามแนวของค่ายกล มาหา เอ็น พี ซี ตัวเนี้ยที่เราเพิ่งจบไป แล้วก็ดูให้ดี แสงมันมาตามแนวแล้ว เราก็ไปต่อครับ ไขว้กันไปเรื่อยๆครับ นี่ อันนี้ตัวที่สาม ทดสอบกระบี่หัวซานของเจ้า อันนี้เขาจะให้เรานะครับ ใช้ skill ตาม เอ็น พี ซี อ่า หมุนเมฆไร้ใจ ต้องสังเกตนะ พอรับ quest เราอ่านให้ดีแล้วสังเกตนะครับ หมุนเมฆไร้ใจ เซตกระบี่หัวซาน ทำตามเข้าไปประมาณห้าครั้ง ไงต่อ อ่า ใส่ตัวไม้ใหม่ ใส่ตัวไม้ใหม่ อ้าว ยังไงอ่ะ เอาใหม่แล้วกัน เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ ถ้าเราทำไม่ผ่านหรือดูไม่ทันก็เอาใหม่ก็ได้ ฟ้าดิน ถ้าตัดกาด บาง บางคำแปลเนี่ย มันจะแปลไม่ตรงกับชื่อ skill นะครับ มังกรหมุนหาง ก็พยายามทำความเข้าใจกับการแปลก็แล้วกันนะ หมู่เมฆไร้ใจ ฟ้าดินกลับกัน แปลแปลกๆ แต่ชื่อ skill จริงๆ มันเขียนว่าสายรัดสวรรค์คาดสลับ โคตรงงนะ <laughs> โคตรงง อ่า อันนี้ผ่านแล้ว แสงก็จะชิ่งมา แล้วก็เหลือ quest สุดท้ายก็ถือว่าจบกันนะครับ เราต้องต้องทำให้แสงตัวนี้มันชิ่งกันแล้วไปจบที่ตัวศิษย์พี่ใหญ่ทดลองนะครับ เริ่มจากตัวนั้นก็ต้องไปจบที่ตัวนั้น อันสุดท้ายครับ ตีจิตมาร เอ้ย ไม่ใช่เลือกกระบี่ เลือกกระบี่นี่มี มีเทคนิคอยู่นะ เห็นไหมว่ากระบี่เนี่ยมันจะมีกระบี่ที่เหมือนกันสองอัน สังเกตง่ายๆ เราจะเอากระบี่ที่เป็นด้ามกลมๆ ด้ามแดงตรงเนี้ย เราเลือกอันนี้เลยครับ ก็ถือว่าผ่านเควสนะ ไม่ยาก แสงดาวชิ่ง ติดต่อกัน ต่อกันเป็นรูปดาวห้าแฉก ถือว่าผ่านเควสนะครับ ก็กดออกส่งเควสได้เลย ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้มันเป็นช่วงของการวนจุดสำนักสันโดษ ผมอาจจะมีเควสที่ทุกคนที่อาจจะไม่เข้าใจมาเฉลยให้ดูนะครับ วันนี้ก็คงต้องเอาไว้แค่นี้ก่อน ก่อนจากกันเหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย สวัสดีครับ